เราเราจะเดินไปพร้อมกันนะโอเคป่ะ
เอาเพื่อนไปอะไรเพื่อนเพื่อนไปอะไร
เดินไปนายต้องเดินไป ดึงดึงดึง
ไอ้กูกูกูไม่แกล้งมึงแล้วกูไม่แกล้งมึงแล้ว
ดึงดึงดึง เอาในแกงโง่ ไปไปไป
มันกดมันกดดึงให้ตัวมึงกระชากได้
อ่าไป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 
มึงกดดิ แบบอะไรกูเห็นนะ
โอเคมามามา
โอเคโอเคโอเค
เราจะไม่แกล้งกันโอเคป่ะเราจะรักกันโอเคไปต่อไปเดี๋ยว
ไม่แกล้งไม่แกล้งไม่แกล้ง
จึงไหนเนี่ยเรามันต้องไปไหนเนี่ยเราไม่เคยเล่นมาก่อนเลยเนี่ย
ไม่รู้
อันนี้คือครั้งแรกเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย เอ้ย
เออครั้งแรกครั้งแรก
รึบกระโดดกระโดดพร้อมกันเลยใช่ปะ
มึงคิดว่ากูจะเล่นเกมอย่างนี้เหรอวะ
<laughs> เกมมันดีนะเว้ยดูดิ Roblox เลยนะ The Hunt Edition ไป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 
ไปเลยขึ้นมาขึ้นมาแล้วเพื่อน
ขึ้นไปเลยเพื่อน ไอ้ดูคนนั้นดิคนนั้นแม่งอยู่โคตรสูงอ่ะเราว่ามันต้อง
ไปไหนอ่ะ
เป็นผู้เล่นเนี่ยข้างบนสูงมากนายลองแหงนมองฟ้าดิ
เงียนมองฟ้าไม่เจอใครด้วยซ้ำอ่ะเฮ้ยแต่เราก็เดินเดี๋ยวเราก็ถึง
จำมันเออเออเออเดี๋ยวเราก็ถึงเพราะว่าเราเก่งอยู่แล้วเว้ยระดับพวกเราสองคนอ่ะ โอ้โห
จริงเลย
นี่นี่คู่หูเนี่ยนี่ถ้าย้อนกลับไปสักปีที่แล้วเนี่ย นี่ตัวตึงนะเนี่ยตัวตึง Roblox
ตึงตึงโป๊ะอะ
ตึงตึงโป๊เลย คือเราไม่ค่อยชอบเกมประเภทเนี่ยแบบโดดๆอะมันรู้สึกเหมือนไร้จุดหมายในชีวิตไงก็ไม่รู้อะ จริงๆนะ แบบแค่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 กระโดดอะ <laughs> ตก
จะแค่กระโดดเลย
<laughs> กระโดด
จริงๆมึงอาจจะไม่ได้อะไรจุดหมายนะ
เออ ดึงเอาขึ้นไป เฮ้ย ไหนต้องปล่อยแล้วแหละไปไปไปเอาใหม่เมื่อกี้ไม่นับเลย เราต้องไปให้แบบพร้อมๆกันนะเพื่อนแบบเชื่อมจิตสื่อใจอะ
โอเค
เฮ้ยเอาว่ะอันนี้มันไหนดึงแล้วเพื่อน
เดี๋ยวเพื่อนเออเออเอาต้องนึงขึ้นเหรอ
ต้องดึงต้องดึงต้องดึงเฮ้ยเอาว่ะเกมมันมีมิติ
เออ
ตือดึบตือดึบ ตือดึบตือดึบ
อันนี้คือมึงต้องดึงกูขึ้นแล้ววะ
ได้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 เดี๋ยวเราดึงนายขึ้น ว้าว ไป ไปเด้อ เฮ้ยอันนี้เราต้องดึงนายแล้วอ่ะเฮ้ยต่อไปเหมือน มันต้องกระโดดนะเว้ยอย่างโง่นะเว้ยคือเราเราต้องแบบคนเดียวคนหนึ่งอ่ะต้องรอดอ่ะเพราะว่าถ้าแบบเราตกคู่อ่ะคือมันจะจบเว้ยแต่ถ้ามีคนใดคนหนึ่งรอดอ่ะก็คือเรายังมีพรุ่งนี้อยู่
โอเค อันนี้คืออะไร
ไม่รู้
อันนี้เลยอ่ะตามกูมาเลยกูดึงอย่างนี้อ่ะ
เออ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  เดึง
เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ดึง ดึงเออดึงพอหยุดหยุดหยุดได้แล้วนี่ไงแล้วเราก็ต้องเดินมา
หยุดเลยเพื่อนหยุดแล้ว
อันนี้คืออะไรวะ ก็มีหนึ่งคนเหยียบเหรอ
ไปไปเออต้องมีคนเหยียบ
อ่ะไปไปไป เดินมาดิอ่ะเราดึงเราดึงเราดึง เพราะว่าเกมนี้มันโคตรคีทีบ
เพราะว่า
เออ เอ้ยนี่เรามาถึงเนี่ยใครเนี่ย
เนี่ยถึงมันแล้วเนี่ย ถึงมันแล้วเนี่ยโอ้ย
ใครเออโอ้ยเราโคตรเก่งเอ้ยกระโดดดึงดึงเอ้ยเราเข้าใจแล้ว
จำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยต้องต้องมีคนนึงโอเคปะ เอ้ยเอ้ยเรารอดเรารอดเราเออพร้อมกันสามสองหนึ่ง
เฮ้ยต้องพร้อมกัน เราเราพร้อมกัน
ดึง ไปไปไปบินโอ้คนง่ายเลยว่ะอุ้ย
โอ้ยเฮียโคตรง่ายเลย
เราเชื่อมจิตสื่อใจเนี่ย
เออพวกนั้นไม่ผ่านได้ไงวะ
นี่มันนี่มันน้องเฟียเทวาจุตินี่หว่าเนี่ย
เออร่างนำกายกายนำจิตเออ
แรงน้ำไก่ไก่น้ำจิตอ่ะอุ้ย เดี๋ยวมึงไปไหนนี่อ๋อกูต้องดึงไว้เนี่ย
สีฟ้า
ที่ว่า ไปไปไป จึง จึงจึง จึง
โอ้ยชี้เก็บตกสัตว์
เออไปอย่าเบียดกันอย่าเบียดกัน
โอเคโอเคเปลี่ยนกัน
ฮึบ ฮึบโอ้โหเอ้ยว่ะ
กูขั้นสอง
ขั้นสอง
ขั้นสาม
ขั้นสาม
ขั้นสี่
ขั้นสี่
ขั้นห้า
ขั้นห้า
ขั้นหก
กระโดดเอ้ยไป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 โคตรเก่งโคตรตึงอ่ะคุดคู่
โอเคโอเค โอ้โคตรตึงเลยว่า มึงต้องไปวะ
คู่หูตัวตึง
เฮ้ยอ๋อไม่ใช่อุ้ยอุ้ย
มันลื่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 นน้ำแข็งน้ำแข็ง
มันลื่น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  มันดึงดึง
โอ๊ยโอ๊ยกูตกเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเล่นอย่างนี้มึงเดี๋ยวแม่งอ่ะมึงให้กูขึ้นไปก่อนดีเดี๋ยวกูก็ดึงไป
โอเคโอเค ไม่ต้องดึงนะไม่ต้องดึงนะ
เฮ้ยมึงอะดึงกูขึ้นมา ฮึบ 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 ฮึบขึ้นอ่า
พร้อมกันไปพร้อมกัน
เฮ้ยเฮ้ยกูตกกูตก
เออขึ้น
เฮ้ยดึงดึง ดึง
ขึ้นยากอย่างไว้เฮีย
เฮ้ย เฮ้ยตัวกูเออไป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 ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยกูตกกูตก
อุ้ยเอ้ยดึง
ตก
ดึงกูดึงกูดึงกูไอ้เหี้ย
ดึง มึงต้องขึ้นไปมึงต้องขึ้นขึ้นสิโว้ยขึ้นขึ้นขึ้นไปโอ้โหเอาว่ะเอ้ยเอาเรื่องอยู่เนี่ยไม่แย่ไปเมฆเมฆ
อันนี้อะไรอ่ะ
เมฆเมคาเมฆเมคา มันมันแค่เล่นกับมุมมองเฉยๆ ฮึบ โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมัน กูจะตกไอ้หลัด อ่ะกูเหยียบมึงไปมึงไป
นี่มัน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 ลื่นมันลื่นมันมันมันลื่นขอทรงตัวก่อนทรงตัวก่อน ไอ้
ดึงก็ไอ้
มึงไปก่อนเลย
มามามา
ดึงดึง
ดึงอยู่ดึงอยู่ เฮ้ย มึงจะตกมึงไม่ใจสู้หน่อยวะไอ้เหี้ยกูอุตส่าห์ดึง มึงใจสู้หน่อยดิ
อย่าไปนะอย่าไปอย่าไป
อ่า เออเฮ้ยอย่าดึงดิมึงรีบดึงออกกูรู้แล้วไอ้เหี้ยความโง่ของมึงคือมึงรีบดึงนี่เองมาเฟีย
นี่ไง
เอ๊ไปไปไป
นี่ไงด่ากูโง่โดนสักทีนี้
เฮ้ย ดึงกูขึ้นไปเอากูขึ้นไปสามสองหนึ่ง
สาม
สองหนึ่ง
สามสอง
สามสองหนึ่ง สามสองหนึ่งสามสองหนึ่งเอ้ยเอาวะ
โอ้ยง่ายว่ะ
ไปไปฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ
เลเซอร์ว่ะ
ฮึบ ฮึบ
ไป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 
ฮึบ
อุ้ยสลับ
ฮึบ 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 อึ๊บ
เริ่มเริ่มงงๆเฮ้ยรีบไปรีบไปเฮียรีบไปรีบไปรีบไป
ไปไปไปเฮ้ยลื่น ลื่น ลื่น เฮ้ยกูจะตกจะตก
เฮ้ยเราต้องอยู่ไกลๆเว้ยเราต้องอยู่ไกลๆคอยดันกันและกันไว้จะได้ไม่ตก
เฮ้ ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงโอ้ยไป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  ฮึบ ฮึบฮึบไป ไป ไป ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบตกดึงดึงดึงหน่อยดึงอายหน่อยไปไปไปเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ไปไปไป
เร็วเร็ว
หัวหัวมันจะติดอะแป๊บนึง ฮึบเฮ้ยตกตกอีกแล้ว
ชิชิอืม
เฮล
เฮ้ยเฮ้ย
เฮล เฮลเออเราไปทีละคนเนี่ยเฮ้ยโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปก่อนอ่ะอ่ะเราเราไปก่อนเราไปก่อน
ไปกู
เอ้ย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ เฮ้ยทำไมมันเดินช้าจังอะ อ๋อมันแข็งมันแข็ง
มันลื่นมันลื่น
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
เราค่อยๆแบ่งกันไปทีละคนวะ
เออเราเราต้องไปกันคนละบล็อกเว้ยจริงๆอ่ะเนี่ยดึงดึงดึงเนี่ยดึง
อ่ะกูว่ามึงไปดีกว่าไหม
อ่าเราไปเราไปก่อนฮึบโอ้โหตกอีกแล้วอะไรวะ
ไปดิ
คือเราต้องค่อยๆว่ะเฮ้ยเราเหมือนสัมผัสได้ว่าข้างบนคือ ฮึบ เฮ้ยมันต้องแบบอย่างเงี้ยป่ะวะฮึบเฮ้ยนี่ไงนี่ไง
เออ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 อุ้ย
ฮึบ เฮ้ย
ทีเดียวกูเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ โอ้ตก
เฮ้ยนี่เราเราเรามาถึงตรงนี้แล้วมาถึงนี้แล้ว
เอ้ยไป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  ต้องต้องไปไปอันไหนไปก่อนนะไหนไป เฮ้ยหรือว่าอันนี้วะมาเฟียมึงเห็นจ้ำข้างกูปะ
เออว่า
ฮึบ เอ้ย เอาอ่ะ
อืมจำไม่ดู
ไอ้ดึง ดึง save กด
โอ้ข้างหน้า
save เฮ้ย
คนง่ายเลยว่ะ
โอ้คนง่ายอ่ะเฮียง่ายยิบหาย
ใครโดนลูกไฟแล้ว
โอ้โหควายอ่ะไป
เออใครโดนลูกไฟแล้ว
ไอ้เหี้ยกูจะเล่นทำไมเล่ามาเฟีย
มึงโดนได้ไงวะ
โอ้ยเหี้ย เอากูแตกกูแตกเฮ้ยเอาว่ะแต่มึง save อ่ะ
save save save
เอาวิ่งไปวิ่งไป
อย่าดึงกูนะอย่าดึงกูนะ กูต้องดึงมึงก่อน
นายอ่ะต้องดึงเรา
เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะ
ยังไงมาเนี่ย
โอเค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 
ดึงดึงไอแน่
ดึงอยู่ดึงอยู่
นี่ไงนี่ไงอันนี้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 ตาเราอันนี้ตาเรา
อ่า
อ่าไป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  เฮ้ยอย่าเล่นดิ <laughs> อย่าเล่นเนี่ยเราต้องจริงจังไม่จริงโจ้ไปไปไปมึงขึ้นไปมึงขึ้นไป
จริงจังจริงจัง
ดึงกูไปพากูพากูไปสิปล่อยปล่อยกู ดึง อึบ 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 อึบ
เบียงหน่อยเพื่อนเบียงหน่อย
เบียงอยู่เบียงอยู่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเออไป
โอเคมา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 
ไปดูไปดูไปสามฮึบ
ไป
ฮึบ
ปึ๊บ
เอ๊
โอ้โคตรง่ายเลยว่ะ
โอ้คนง่ายโอ้เก่งนี่มันคู่ดูโอคู่หูดูโอไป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 
โอ้ยเฮียไม่เห็นมีใครเลย
เฮ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ยลมเหรอเฮ้ยเจ้าแห่งเจ้าแห่งลมเนี่ยพระพายพระพาย พระพายพระพายกูเป็นพระพายเนี่ยกูนึกว่าหันุมานนะเนี่ยกูหันุมานกูหันุอามานโอ้ เนี่ยนี่มันเจ้าแห่งลม
เย้ คุณนึกว่ากูเป็นราชาวานอนเลยสัส
นี่มันราชาวานอน
มึงหงอคงอ่ะเมื่อกี้
ซุนหงอคง แต่มันต้องเป็นซุนหงอเฟียนะ
งั้นเฟียเป็นเฟียคงได้ไหม
เฟียคงนึกว่าอาจารย์คงเลยนั่นน่ะเอ้ยมึงมึงดูไอ้เหี้ยเหี้ยคู่รักหน้าเราดิ อีกคนโง่โง่ชิบหายอ่ะ
โง่ไงโง่ อย่านะอย่าโดดเข้าไปตายนะเฮีย เร็ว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  หยุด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 ไอ้โง่เอ้ยกูบอกให้มึงหยุด
เมื่อกี้มึงยังคุยกับกูได้ดิบดีเลยเนี่ย มึงมึงยังกอดหลังกูอยู่เลยเหี้ยเมื่อกี้มึงตบหัวกูแหละ
สวมหัวเลยรูปหลังนะเพื่อน
เออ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  เฮ้ยมันไปแล้วไอ้อีเนี่ยมันไปแล้วมันทิ้งเมียมันด้วย
ไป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 
ไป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 เฮ้ยเมียมันตกเมียมันตกเหี้ยมันโง่มันโง่
หยุดนะหยุดนะหยุดนะไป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 หยุดหยุดหยุดนะหยุดนะหยุดนะ
ไปไปไปแอบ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 
ไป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 
ไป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 
โอ้ยอีคู่มันโง่มันโง่มันโง่
ไปไปไป go go
นี่อะไรได้คู่เลยเหรอ
อุ้ยอุ้ย รีบวิ่ง
อุ้ย
รีบวิ่ง รีบวิ่ง เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ย
เฟียคงมาแล้วอันนี้อะไรอ่ะ
เปียคง ไม่รู้อ่ะเฮ้ยกระโดดเฮ้ยหลอกกูด้วยเอากูไปด้วยเออเออ
แย่แล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ save อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย มึงทำมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ยมาเฟีย เฮ้ยแต่ save แล้วเว้ยมึงลองกดปล่อยดู อัด
กูอยากให้มึงลองเล่นดู
เล่นเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ยเหี้ยนี่เล่น
โอ้ย
เล่นไม่ซื่อเดี๋ยวโอ้
เร็วเล่นเล่นเล่น
ไปไปไป ไอ้เหี้ยกูแยกร่างเอากูไปแต่ตัวไอ้เหี้ยกูดู Doctor Strange นี่เหี้ยกูไปแต่ตัววิญญาณกูไม่ไป ไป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  ฮึบ
ไปไปไป
ฮึบ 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 ฮึบกูไม่ถึงกูไม่ถึง
กูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้ว
กูไม่ถึง กูไม่ถึง ฮึบ รอรอรอเว้ยใจเย็นใจเย็น
อย่า
ฮึบ ยังไงเฮ้ยเกือบครึ่งทางแล้วว่ะเกือบครึ่งทาง
เฮ้ยอะไรเงี้ย อย่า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 เพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ย มึงเป็นอะไรมาปี
ใจเย็น
ไปเร็วเราจะเดินแบบเทคเดียวผ่านเลยใช่ปะ
มึงเชื่อในพุทธคุณปะ
เอออะดิ ไปเลยเออ พุทธคุณนี่อ่ะ คนดีผีไม่คุ้มคนดี เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าไปกด save ไอ้โง่แล้วลงไปตายไอ้ควายไม่งั้นต้องไปเล่นไม่งั้นเราต้องไปปีนใหม่เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ยมาปี มึงรีบอ่ะไอ้เนี่ยมึงใจเย็นดิ
เยี่ยพุทธคุณน่ะ
พุทธคุณเหี้ยอะไรมึงโง่ไอ้สัส
เฮ้ยมึงรีบอ่ะ โอ้ยมึงโอ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยอ้างปากบอกเชื่อในพุทธคุณไอ้เหี้ยแต่พอข้ามถนนก็มองซ้ายมองขวาไอ้สัสมึงหัดดูซ้ายขวาได้ไหมไอ้เหี้ยพุทธคุณเหี้ยอะไรเป็นไรสาระไม่มีจริง
เออ
นี่ตามมึงตามกูมาเว้ย พุทธคุณไม่มีจริงแต่พุทธภูมิมีจริงเว้ย ไอ้เหี้ยนี่ มึงทำตรงเหี้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย โง่ มึงทำทำเหี้ยอะไรวะมาเฟีย
ทำอะไร
ฮึบเออ มึงมึงต้องลงอ่ะมึงต้องเดินอ่ะให้ให้ให้กูเดินให้กูเดิน เอาว่ะพร้อมยัง ไปเลย
พร้อม
ไหนทางไหนวะ
ไปไหนอะไปไหนโอ้ยเชี่ยจำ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 
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเนี่ย อ๋ออ๋อ
ลงจำดิ
จำเฮ้ยนี่ไง
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเอ้ยสวยพากูขึ้นไปพากูขึ้นไปเอากูขึ้นไป
แป๊บนึงแป๊บนึงเอียงอยู่เอียงเอียงให้อยู่
ไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วว่ะไอ้เหี้ยกูว่าเราผ่านแน่เลยว่ะ
ฮะทำไมกูขึ้นศูนย์วะ
มึงโง่ไง
เที่ยนี่
อ่ามึงมึงมึงต้องกระโดดไปแล้วมึงต้องดึงกูไปดึงกูดิ
แล้วทำไมมึงไม่กระโดดสีฟ้าก็มี
<laughs> มันกระโดดไม่ถึงไปไปไปช่างมันเถอะมึงเสียงแม่งโคตรแบบตึงดึงตึงดึงอ่ะแบบอยากฟังแล้วอยากไปแบบอยากไปเดินเล่นในสวนอ่ะ
ส่วนที่ไหนมันมีเปิดเพลงตึงดึงตึงดึงวะ
<laughs> สวนบ้านกูสวนบ้านกูเฮ้ย
ไอ้ยฟองโอ้โอ้โอ้
เออ มึงให้ให้กูไปก่อนให้กูไปก่อน
เอ้ยมองมองตรงมองตรง
ให้กูไปก่อน
รู้สึกเหมือนใส่แพมเพิร์สอยู่เลยวะตรงที่มันเป็นโซ่อะ
<laughs> เออว่ะนี่มันแพมเพิร์สนี่ว่ะ หรือว่าพวกเราปัญญาอ่อนวะเราต้องใส่แพมเพิร์ส
ไม่ใช่
ไปไปไปขึ้นไป
กลัวมึงเยี่ยวแตกว่าตอนมันตก
<laughs> กลัวเยี่ยวแตก
เออเออ
พากูขึ้นไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาว่ะมีทางแก้ว่ะ
โอ้โอ้
ปึ๊บปึ๊บ
เอ้า แล้วเดินไปทำเหี้ยอะไร
ไม่มันมันมาทางนี้ไม่ได้ไงมันต้องเดินอ้อมอันนี้มันเอาไว้กันเผื่อตก
แล้วทำไมมันมีแต่สีแดงโอ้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 คุย
<laughs> พากูขึ้นไป
ยังไม่โตยังไม่โต
เอากูขึ้นไป เอากูขึ้นไป กูก่อน แล้วกูเลยเพื่อนเอากูขึ้นไปโอ้ยเฮียข้างบนไม่ยังสูงเลย <laughs> โอเคไป ปึ๊บ สามสองหนึ่ง สองหนึ่ง
เรียนจบยังอ่ะ
ไป ไป
ไป
จะหกสิบแล้วไป
ไป ไป
ไป
ไป
กระโดด กระโดด กระโดด
เออ
กระโดด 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 อึ๊บ ปีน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 
เฮ้ยมันง่ายจริงๆเลยว่า
เอ้ยฮะโคตรง่ายไอ้สัส
เฮ้ยสีม่วงมันหายนี่ต้องพร้อมกัน
ฮึบ ฮึบ
โอ้โหพร้อมกันไอ้ที่นี่
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
เออมึงมีไปเหรอเว้ยมึงบอกว่าเป็น
อะไรตัวเออโอเคพร้อมกันพร้อมกันไหมโอ้
จุดนี้กูจำได้เลย
มึงจะเล่นเอาเหี้ยอะไรอะมึงเล่นไปแล้วรอบนึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวที่จะเล่นทีดี คือด่านนี้มันไม่ได้ยากเว้ยมันแค่กระโดดเว้ยมาเฟีย
เออ ไม่ยากอะไรหรอก
ไป
ใจอย่าร้อนก็พอ
พระเจ้ากู เออได้
ใจเย็นหลวงพ่อเอ้าใจเย็นหลวงพ่อยังไม่สวด
กูเย็นอยู่เหี้ยมึงอะ ไอ้เหี้ยเหี้ยกูบอกแล้วกูเย็นเหี้ยมึงอะมึงไอ้ควายเหี้ยมึงอะตกก่อนกูเลยเหี้ย เขาโฟในเกม The Box โอ้ยเหี้ยกูตกเลย เฮ้ยดึงดึงกูขึ้นไปดึงกูขึ้นไป เขาโฟรโฟร
ตอนนั่งอยู่ <laughs> มีลมออกมาจากตัวเพื่อน ลมสีอะไรวะ
ลมสีแดงเอ้ยกูโกยกูขย้ำบะโรบะโร
หรือว่าสีน้ำตาลไม่รู้ออกมาเป็นก้อน
โกย ขี้แตก
อะไรเงี้ย
เฮ้ยไม่มีจุด save เอาดีๆมาเฟียเฟียดีๆเอาเฟียดีๆ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆกูไม่อยากเชื่อว่าเกมโง่อย่างนี้มึงต้องนั่งเล่นเกมแบบเงียบๆอ่ะ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ฮึบ ฮึบ
ทำสมาธิอ่ะ
ไอ้เหี้ยกว่าจะได้ save ไอ้สัส